สวัสดีครับผมแมงทับภู ชาแนลนะครับผมวันนี้เราก็ถึงที่อะไรอ่ะศาลเต่างอยนะฮะ FC เรามาดูตรงนี้นะฮะเนาะ มากับพี่มนาสตอรี่นะครับผมเนาะ
ใช่แล้วไปเราไปกัน
ไปกันนะฮะเนาะ
วันนี้แมงทับภู จะไปซื้ออะไร
อ๋อวันนี้เราก็ต้องไปเดินดูด้วยกันนะฮะว่าเราจะซื้ออะไรดีกันดีนะฮะ
อ๋อเดินดูกันเนาะ
ทำกับข้าวเย็นใช่นะฮะเนาะ
เราไปเดินดูกันเลย
ใช่นะฮะ ก็คนวันนี้คนอาจจะเยอะนิดนึงนะฮะเป็นวันหยุดด้วยนะฮะเนาะ
วันนี้วันจันทร์ อ๋อวันอาทิตย์
วันนี้วันอาทิตย์นะฮะ FC
อ๋อวันอาทิตย์นะ
รถอาจจะเยอะหนึ่งแล้วก็ต้องระวังด้วยกันนะฮะระวังด้วยนะฮะ เวลาเดินนะครับผมนี่ ร้านอาหารก็เยอะแยะนะครับข้างทาง นี่นะครับเจ๊เหมียวก้อยลาบก้อยขมนะฮะ FC ถ้าใครมาเที่ยวก็ได้มาสามารถแวะเข้ามาทานได้นะฮะ FC นี่ครับเจ๊เหมียวส้มตำไก่ย่างปลาเผานะครับผมเนาะ
เที่ยวชมตลาดนัดเต่างอย
ใช่นะฮะ อันนี้คือร้านคล้ายๆร้าน กาแฟนะฮะ FC คล้ายๆร้านกาแฟนะฮะ นี่ฮะ FC ก็นะฮะคนเยอะนะครับวันนี้คนเยอะนิดนึงนะฮะ FC วันนี้ นะเดินมาเจอรถพี่แดงนะฮะพี่แดงหายไปไหนนะฮะเนาะ พี่แดงไม่อยู่เราก็ต้องไปหาพี่แดงกันว่าพี่แดงอยู่ไหนนะฮะ ก็เดินไปเรื่อยๆนะ FC นะฮะ
สวัสดีครับทุกคนครับพบกับผมมานาสตอรี่นะครับ พาพี่น้องมาเลาะดูตลาดแลงนะครับตลาดนัดเต่างอยเนาะ วันอาทิตย์วันนี้ตลาดนัดใหญ่นะ
ใช่นะครับผมวันนี้คนอาจจะเยอะนะครับเพราะวันหยุดนะฮะ
ไปดูว่ามีของอะไรขายเยอะบ้างนะ
FC
ไปดูว่าวันนี้มีของขายเยอะไหม
ใช่นะฮะ
ที่ตลาดนะครับทุกคน
อันนี้คือร้านเจนุชครัวคุณอุปพงษ์นะฮะ
พาไปดูชม ตลาด กันนะครับวันนี้
ใช่นะฮะร้านแถวนี้ก็เยอะนะฮะ FC สามารถแวะเข้ามาทานกันได้นะฮะ อันนั้น ร้านอาหารครัวริมพุงก็มีนะฮะเป็นข้างๆนะเป็นแม่น้ำนะ FC บรรยากาศสุดสวย สุดแจ๋วนะฮะ ผมจะข้ามไปฝั่งนู้นนะฮะ FC รถอาจจะเยอะนะครับ อันตรายนิดนึงเราต้องดูรถดีๆนะฮะ FC เดินมาถึงก็ นี่ข้าวจี่ 10 บาทนะฮะ ชิ้นนะฮะ ชิ้นนะฮะขนมกล้วยขนมปังนะฮะ อันนี้เนื้อหมูนะฮะ FC นี่ครับผมก่อนเข้าก็ต้อง โควิดกันสแกนโควิดนะ FC นี่นะครับเพราะว่าต้นไม้ของพี่มะนาวชอบอยู่นะฮะ
ได้ดูได้ต่อได้ซื้อได้
ราคาเบาๆนะ FC
เริ่มวัว
พี่มนาสนใจไหม
ฮะ
พี่มนาสนใจก็ซื้อเลยนะฮะ นะฮะ นี่ฮะ FC
มีชายชนด้วยนะ
อ๋อต้นน้อยๆเนาะ
นี่ฮะคือบอลนะฮะเนาะ FC ราคาถูกๆนะครับผมเนาะ
กวนอูกระถางละ500ต้นหนึ่งเนาะ
เอาไหมเอาไหม
ดูก่อนดูก่อน
พี่เอาไหม อ๋อพี่แจงเจอพอดีนะ
เอ้าพี่แดง ไปไหนมา
โอ้ไปไหนมา
ฮะ
ไปไหนมา
ตลาดนี่ไง
มากับใคร
มากับใคร จริงเปล่า
อ้าว
มากับใครแน่
มาไม่ชวนเลยขอมาก็ไม่ให้มา
จริงเหรอ พี่แดงได้อะไรยัง
กับแก้ม
ฮะ
กับแก้ม
กับแก้มเนาะกับข้าวนะ
พี่กนกพร
ไปซื้ออะไร
มาดูตลาดเย็น
เดิน นี่นะครับ ก็มีไก่ย่างไก่อะไรนะครับ เยอะไก่ทอดก็มีนะฮะ
นี่ไงแมงไง
ก็บรรยากาศทางเข้านะ FC อีกรอบหนึ่งได้ฟังออกมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะ เสียงเพลงอาจจะเยอะนะฮะ ก็เดินมาข้างในนะฮะตลาดนะฮะ อันนี้หอยนะครับผม FC
หางหนู
หางหมูนะฮะ
หางหนู
หางหนูนะฮะ
อยู่มันน้อยมันก็เป็นหาง
อันนี้ถั่วลิสงนะฮะ นี่นะครับผมนะ เข้ามาในตลาดนะฮะแล้วก็มี ของมากมายนะครับผมเนาะ พี่แดงอยาก ดวงดีไหม พรุ่งนี้อยากรวยไหม นะฮะ ก็มีพริกนะครับผมมีมะขามป้อมนะฮะ FC ฮะ เยอะนะครับผมนะ อันนี้จิ้งหรีดนะโอ้โห อันนี้ครับแมลงทอดนะ FC อันนี้ก้อยเดียวเดียวได้ขนาดนี้ฮะ
แมงระงำ
ใช่นะ
แมงระงำ
นี่นะครับ FC เคยกินไหมนะฮะ นี่คือจะเอามาก็ริมไม้ก็ได้นะ FC นะฮะ FC ใช่นะครับผมเนาะ อันนี้มะเขือคืนนะครับ ที่เขาเรียกว่ามะเขือนั่นนะฮะ นี่นะฮะ เห็ดฟางนะฮะ เอาเขียดไหม นี่ฮะ นี่หอยขมนะฮะ FC นะฮะ อันนี้ข้าวหลามนะ FC มีปลาร้านะฮะ นี่ผักนะฮะ ยังไม่รู้เลยนะฮะ ไก่ไปต้มนะฮะ ได้นะลองดู
มั่นใจเขาก็ยังมั่นใจพี่ก็ยังมั่นใจเหมือนกันเขาก็ยังมั่นใจว่ามันไม่ต้ม
อันนี้หนังนะฮะ FC หนัง นี่ปลาหมึกนะฮะ เอาอะไรพี่แดง อันนี้เนื้อนะฮะ FC เนื้อตลาดนะฮะ
เอาเจ้าอะไร
พี่เอาอะไรกินอะไร
เอาซื้อไก่สักตัวคนละครึ่งไหม
ได้ได้
ดีไหม
ได้
เอาไก่ไปต้มเย็น
เอาไก่ไปต้มเย็นนะฮะ
เอา
โทษนะครับผมเนาะ
เอาไหม
อ่ะได้ได้เอาได้ นะ
ตัวมันเล็ก ไก่ ตัว 150เรื่องไงเนี่ย
นะ
ตรงนั้น
มันก็ต้องไปดูไก่นะพี่จะเอาอะไร นะฮะ บรรยากาศของตลาดที่นี่ก็คึกคืนนะ FC คึกคืนนะครับผมเนาะ พี่มาดูไก่ใช่ไหมเนี่ยดู
มันมีแต่ไก่
ไก่ เอาไก่บ้านไหม เนี่ยไก่บ้านนะพี่
เอาไก่ดำไหม
ไก่ดำลองก็ได้
วันละมั้งมันดำขนาดเนี้ย
ตายไม่ยากเมื่อเลย
ไก่ดำ
ไก่ดำนะฮะ
นึกว่าตายจนเขียวแล้ว
ไม่มันเป็นไก่ของพันธุ์ภูพาน มันจะมีพันธุ์ภูพานด้วย
ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมแมงทับภู ชาแนลนะฮะขอบคุณมากๆครับผม